แนะนำบท Al Mujadila บท Al Mujadila เป็นบทมาดานียะห์มี 22 โองการ ที่กล่าวถึงบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวกับการหย่าร้างการไถ่บาปที่ถูกกำหนดแก่ผู้หย่าภรรยาของพวกเขาการซุบซิบมัญญาตในที่ประชุมการนำสิ่งของบริจาคมาเสนอห้ามไม่ให้รักใคร่ศัตรูของอัลลอฮ์นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงพวกกลับกลอกและชาวยิวด้วย บทนี้ได้เริ่มโดยการชี้แจงถึงเรื่องการโต้แย้งของนางคาวลาบินติซาลาบะ ซึ่งสามีของนางได้หย่าจากนางตามประเพณีของชาวยาฮิลียะห์ ในการต้องการห้ามภรรยาด้วยการหย่าโดยเรียกนางว่าเป็นแม่ นางได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ร้องเรียน ความอาธรรมของสามีของนางที่มีต่อนาง โดยกล่าวว่าโอ้ท่านรอซูล เขาได้กินทรัพย์สมบัติของดิฉัน ได้ทำให้ความสาวของดิฉันร่วงโรยลง แล้วเขาก็หย่าดิฉัน โดยเรียกดิฉันว่าเธอเสมือนกับแม่ของฉัน ท่านรอซูลได้กล่าวกับนางว่า ฉันไม่เห็นเธอเป็นอื่นใด นอกจากเธอได้ถูกห้ามจากเขา นางได้โต้แย้งแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยกล่าวว่า โอ้ท่านรอซูล เขาไม่ได้หย่ากับดิฉันแต่เขากล่าวกับดิฉันว่าเธอเสมือนกับแม่ของฉัน แล้วท่านรอซูลก็ได้กล่าวกับนางเช่นเดียวกับที่ท่านได้กล่าวมาแล้ว จากนั้นนางได้รำพันขึ้นมาว่า โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงข้าพระองค์ขอร้องเรียนต่อพระองค์ท่านในเรื่องนี้ แล้วอัลลอฮ์ก็ทรงตอบรับการร้องเรียนของนาง ทรงปลดเปลื้องความหนักใจของนางและการร้องเรียนของนาง บทนี้ได้กล่าวถึงการบัญญัติการไถ่บาปของการหย่าแบบสมัยยาฮิลียะห์ เรื่องการซุบซิบซึ่งเป็นการพูดคุยกันลับๆระหว่างสองคนหรือมากกว่านั้น กล่าวถึงพวกยะฮูดที่ถูกสาปแช่ง ซึ่งพวกเขาได้เข้ามาร่วมในที่ประชุมของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยกล่าวคำทักทายด้วยคำทักทายที่เป็นปริศนา โดยผิวเผินและเป็นคำอวยพรและความสันติสุข แต่ซ่อนเร้นภายในไว้ด้วยการสาปแช่ง กล่าวถึงพวกมูนาฟิกีนอย่างละเอียด โดยที่พวกเขาได้คบกับพวกยะฮูดเป็นเพื่อนพิเศษพวกเขารักพวกยะฮูดสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือและยังนำความลับของบรรดาผู้ศรัทธาไปให้พวกเขาอีกด้วย บทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงข้อเท็จจริงของการรักเพื่ออัลลอฮ์และการเกลียดชังเพื่ออัลลอฮ์ซึ่งเป็นมูลฐานของการศรัทธาและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของศาสนาดังนั้นจึงจำเป็นต้องปฏิบัติเพื่อให้การศรัทธามีความสมบูรณ์ด้วยการเป็นศัตรูกับผู้ที่เป็นศัตรูกับอัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
โดยแน่นอนอัลลอฮ์ทรงได้ยินถ้อยคำของสตรีที่กำลังโต้แย้งกับเจ้าในเรื่องของสามีของนาง และนางได้ร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์นั้นทรงได้ยินการตอบโต้ของพวกเจ้าทั้งสองแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
บรรดาผู้เปรียบเทียบภรรยาของพวกเขาในหมู่พวกเขาว่าเสมือนแม่ของพวกเขานั้น พวกนางไม่ได้เป็นแม่ของพวกเขาบรรดาแม่ของพวกเขาไม่ได้เป็นอื่นใดนอกจากเป็นผู้ให้กำเนิดพวกเขาเท่านั้น และแท้จริงนั้น พวกเขากล่าวคำพูดที่น่าเกลียดและกล่าวเท็จ แท้จริงอัลลอฮ์นั้น เป็นผู้ทรงยกโทษผู้ทรงอภัยให้เสมอ
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
และบรรดาผู้เปรียบเทียบภรรยาของพวกเขาว่าเสมือนแม่ของพวกเขานั้น และพวกเขาจะคืนสู่ถ้อยคำที่พวกเขากล่าวไว้ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นแก่เขาที่ต้องปฏิบัติคือการปล่อยทาสคนหนึ่งก่อนที่เขาทั้งสองจะแตะต้องกันร่วมหลับนอนนั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าถูกเตือนเอาไว้ให้ปฏิบัติและอัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
ส่วนผู้ที่ไม่สามารถหาทาสได้ก็ต้องถือศีลอด2 เดือนติดต่อกัน ก่อนที่เขาทั้งสองจะแตะต้องร่วมหลับนอนกัน สำหรับผู้ที่ไม่สามารถจะถือศีลอดได้ก็ต้องให้อาหารแก่คนยากจนจำนวน60 คน ทั้งนี้เพื่อจะให้พวกเจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ นั่นคือขอบเขตของอัลลอฮ์ และสำหรับพวกปฏิเสธศรัทธานั้นจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บปวด
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
แท้จริง บรรดาผู้ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์พวกเขาจะถูกทำให้อัปยศเช่นเดียวกับบรรดาผู้ก่อนหน้าพวกเขาได้ถูกทำให้อัปยศมาก่อนแล้ว และแน่นอนเราได้ประทานโองการต่างๆอันชัดแจ้งและสำหรับพวกปฏิเสธศรัทธาจะรับการลงโทษอย่างน่าอดสู
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
วันที่อัลลอฮ์จะทรงให้พวกเขาทั้งหมดฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วพระองค์จะทรงแจ้งให้พวกเขาทราบถึงสิ่งที่พวกเขาเคยปฏิบัติไว้ อัลลอฮ์ทรงคำนวณไว้อย่างครบถ้วน แต่พวกเขาลืมมัน และอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นพยานต่อทุกสิ่ง
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
เจ้าเห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงรู้สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดิน การซุบซิบกัน3 คนจะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่พระองค์จะทรงเป็นที่4ของพวกเขา และมันจะไม่เกิดขึ้นใน5 คนเว้นแต่พระองค์ทรงเป็นที่6ของพวกเขา และมันจะไม่เกิดขึ้นน้อยกว่านั้นและจะไม่เกิดขึ้นมากกว่านั้นเว้นแต่พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะอยู่แห่งหนใด แล้วพระองค์ก็จะทรงแจ้งให้พวกเขาทราบในวันกิยามะห์ถึงสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติเอาไว้ในโลกนี้แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรู้ทุกสิ่ง
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
เจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าบรรดาผู้ที่ถูกห้ามจากการซุบซิบกันแล้วพวกเขาก็กลับไปกระทำในสิ่งที่พวกเขาถูกห้ามเอาไว้ และพวกเขาซุบซิบนินทากันในการทำบาปและการเป็นศัตรูและการฝ่าฝืนท่านรอซูล และเมื่อพวกเขามาหาเจ้าพวกเขาจะกล่าวทักทายไม่เหมือนที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวทักทายด้วยคำพูดนั้น และพวกเขากล่าวในหมู่พวกเขาว่าทำไมอัลลอฮ์จึงไม่ทรงลงโทษตามที่เราได้กล่าวทักทายมุฮัมมัด นรกนั้นเป็นการพอเพียงแก่พวกเขาแล้ว พวกเขาจะถูกให้เข้าไปในนั้นซึ่งมันเป็นทางกลับที่ชั่วร้ายยิ่ง
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อพวกเจ้าซุบซิบต่อกัน ก็อย่าได้ซุบซิบต่อกันด้วยการทำบาปและการเป็นศัตรูและการฝ่าฝืนท่านรอซูล แต่จงซุบซิบกันเพื่อทำความดีและการยำเกรง พวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ซึ่งพวกเจ้าจะถูกรวบรวมให้กลับไปหาพระองค์
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
แท้จริง การซุบซิบนินทากันนั้นเป็นการงานของชัยฏอน เพื่อมันจะก่อความเสียใจให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาแต่มันจะไม่ให้ร้ายแต่อย่างใดแก่พวกเขา เว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ และเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายมอบความไว้วางใจ
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อมีเสียงกล่าวแก่พวกเจ้าว่า จงขยายวงประชุม พวกเจ้าก็จงขยาย เพราะอัลลอฮ์จะทรงขยายที่ให้กว้างขวางแก่พวกเจ้า ในวันกิยามะห์ และเมื่อมีเสียงกล่าวว่าจงลุกขึ้นยืนจากที่ประชุมนั้น พวกเจ้าก็จงลุกยืน เพราะอัลลอฮ์จะทรงยกย่องเทิดเกียรติแก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้า และบรรดาผู้ได้รับความรู้หลายขั้น และอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อพวกเจ้าจะปรึกษาหารือกับท่านรอซูลเป็นการส่วนตัว พวกเจ้าจงบริจาคทานก่อนการปรึกษาหารือของพวกเจ้านั่นเป็นการกระทำที่ดีสำหรับพวกเจ้าและเป็นการทำจิตใจให้ผ่องใส หากพวกเจ้าไม่สามารถหามาบริจาคได้แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
พวกเจ้ากลัวการบริจาคก่อนการปรึกษาหารือเป็นการส่วนตัวของพวกเจ้ากระนั้นหรือ หากพวกเจ้าไม่ได้กระทำเช่นนั้นอัลลอฮ์ก็ทรงให้อภัยโทษ ให้แก่พวกเจ้าแล้ว ดังนั้นพวกเจ้าจงปฏิบัติละหมาดและบริจาคซะกาตและจงภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
เจ้ามิเห็นบรรดาผู้ที่เป็นมิตรกับกลุ่มชนหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงกริ้ว เขาดอกหรือ พวกเขาไม่ได้เป็นพวกของพวกเจ้าและไม่ได้เป็นพวกของพวกเขายะฮูด และพวกเขาจะสาบานในเรื่องโกหกทั้งนั้น ทั้งที่พวกเขาก็รู้ดีอยู่
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
อัลลอฮ์ทรงเตรียมการลงโทษอันสาหัสไว้ให้แก่พวกเขาแล้วแท้จริงพวกเขานั้นสิ่งที่พวกเขากระทำไปนั้นช่างชั่วช้าจริงๆ
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
พวกเขาได้ยึดถือเอาการสาบานของพวกเขาเป็นโล่ป้องกันแล้วพวกเขาก็ขัดขวางผู้คนให้ออกจากทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นสำหรับพวกเขาจะรับการลงโทษอย่างน่าอดสู
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
ทรัพย์สมบัติของพวกเขาและลูกหลานของพวกเขาจะไม่ช่วยให้เขารอดพ้นไปจากการลงโทษจากอัลลอฮ์ไปได้แต่อย่างใด ชนเหล่านั้นเป็นชาวนรก โดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
วันที่อัลลอฮ์จะทรงให้พวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาทั้งหมด แล้วพวกเขาก็จะสาบานต่อพระองค์ดังเช่นที่พวกเขาสาบานต่อพวกเจ้า และพวกเขาคิดว่าแท้จริง พวกเขาอยู่บนสิ่งหนึ่งแห่งความจริงแล้วพึงทราบเถิดว่าแท้จริง พวกเขาเป็นคนโกหก
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
ชัยฏอนมารร้ายได้เข้าครอบงำพวกเขาเสียแล้ว มันจึงทำให้พวกเขาลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ชนเหล่านั้นคือพลพรรคของชัยฏอน พึงทราบเถิดว่าแท้จริงพลพรรคของชัยฏอนนั้นเป็นผู้ขาดทุน
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
แท้จริงบรรดาผู้ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ชนเหล่านั้นจะอยู่ในหมู่ผู้ต่ำต้อย
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ว่าแน่นอนข้าและรอซูลของข้าจะมีชัยชนะเหนือกว่า แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงเดชานุภาพ
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
เจ้าจะไม่พบกลุ่มชนใดจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และวันปรโลกจะรักใคร่ชอบพอผู้ที่ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นพ่อของพวกเขาหรือลูกหลานของพวกเขาหรือพี่น้องของพวกเขาหรือเครือญาติของพวกเขาก็ตาม ชนเหล่านั้นอัลลอฮ์ทรงบันทึกการศรัทธาไว้ในหัวใจของพวกเขา และได้ทรงเสริมพวกเขาให้มีพลังมากขึ้นด้วยการสนับสนุนของพระองค์ และจะทรงให้พวกเขาได้เข้าสวนสวรรค์อันหลากหลาย ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง โดยพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีปรีดาต่อพระองค์ชนเหล่านั้นคือพลพรรคของอัลลอฮ์ พึงทราบเถิดว่าแท้จริงพลพรรคของอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ประสบความสำเร็จ